โอเค สวัสดี user ทุกท่าน วันนี้ก็มาเล่นแบบ parkour อีกแล้วนะครับผมก็เห็นวูอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะ ข้างนอกมองเห็นชัดแจ่มแจ่มเลยครับผม โอเคจะโจ้ครับผม วันนี้แบบอะไรวะ ลืมแล้วอ๋อ jump to walk base blue yellow green เนี่ยใช่ไหมทำเซต ตายของตกดีไหม เปิดดีกว่าตามคนสร้างคุณชื่อคุณนะ <laughs> โอเคอันนี้ของที่ต้องใช้ what น้ำแข็งดีนะผมพักกดอ่ะมันจะเป็นงี้จะมีน้ำอ่ะน้ำจะไหล แต่ประเด็นคือมัน เย็นเกินนะฮะกดไหมกดไหมโอเคอย่างเงี้ย <laughs> ต้องโชว์ให้ดูด้วยนะ ต้องก้มอ่ะผมต้องก้มผมก็ไอ้นี่เล่นโหมด no creative ก็ ให้เล่นโหมด survival นะครับผม โอเค no speed ก็ห้ามใช้พวกยาพวกนี้เหรอ โอเคครับผม set peaceful day ไอ้เนี่ยอ๋อฝนตก โอเค เริ่มเลยดีกว่านะฮะจัดฟรีอันนี้บอกเลยไอ้ผู้สร้างคนนี้ผมไปเจอ map เขามามี3 map นะฮะก็เลยแบบผมขอใช้คำสั่งอะไรนิดหน่อยแล้วกัน set point อะ set point เพราะผมได้แบบตกแล้วผมขี้เกียจปีนเอาตรงๆมันเป็นน้ำไง เฮ้ยน่าง่ายอยู่เนี่ยเดี๋ยวพูดง่ายเดี๋ยวตกนะฮะอย่าพูดเลย โอ้โหพวก เฮ้ยกระโดด นั่นแหละไม่มี checkpoint เหรอคือเราต้องใส่อันนี้ก็ได้เฮ้ยคือเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ย ถ้าสี โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเสียงดังไปเปล่าครับผมเสียงดังไปหรือเปล่า music สิ50เอาประมาณ30พอมั้ง30คุยหน่อยเล่นหน่อย โอ้ set day ด้วยเอ้ยไม่ใช่ วัน นะครับผมไม่รู้ว่า map นี้มีกี่ด่านนะถ้าสั้นไปเดี๋ยวผมวันนี้อาจจะอัดสองคลิปให้นะฮะ โอ้ โอ้เฮ้ยง่ายอยู่ ต่อไปทีแรกอะ มันไม่ได้ map เดียวนี่หว่า set spawn point นะฮะเอา set day อยู่แล้ว full อยู่แล้วจะให้กดอีกซ้ำทำไมกันสวัสดีพี่มึกพี่มึกสวัสดีฮะ เฮ้ยแบบนี้ง่ายโอ้ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดหลังๆนี่อาจจะยากเหมือน map อื่นนะฮะ เขียวโอเค ติดกลัวติดหัวมากมันไม่มี save point อ่ะข้อเลยข้อ7 epic มาก พี่แก set time คิวพี่เก็ตไว้น้ำโอเค ทำไมทำกีมาพี่ map เรา ขี้เกียจไว้น้ำเนาะ เฮ้ยไปไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ใกล้ๆอยู่ทำไมทีแรกไปแบบจะผ่านอยู่แล้วนะเนาะต่อตรงนี้กันง่ายกว่าเยอะ ว่าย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 ใกล้ๆอย่างนี้ยังจะคิวทับคิวก็ไม่ใช่ละโอ้ โอเค จัดไป อันนี้ก็ไม่พูดทำความแพงนะทั้งสิ้น พวกนี้ก็ คือว่า นายจะทำเร็วไปไหนอ่ะ เนี่ยทำเร็วเกินทำเร็วเกินเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะอันนี้พูดจริงๆทำเร็วเกินเดี๋ยว เฮ้ยติดหัว อยากให้ไอ้ทำเป็นน้ำเนี่ยให้เป็นพวกดินให้แอ๊กแอ๊กกันจะดีกว่านะแต่ทำไมมันติดหัวเมื่อกี้อาจจะแสงฟึบถึงวิ่งปกติก็สงสัยไม่ได้หรอก โอเค โอ้ ไอ้ห่านี่แหละ เกือบแล้วสองรอบแล้วนะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะโอ้ my god เนี่ยทำไงอ่ะมันไม่มีดีเลย์อ่ะ ขี้โกงว่ะ จังหวะเอาเหรอยังไม่จบ บ้าแล้วบ้าแล้วเราเนี่ยบ้าเลยไปแก้วงจรได้ไหมขอ โอ้ไปเปิด มันนี้ก็ไม่น่าตกนะเมื่อกี้ รีบทำเวลาไม่ใช่เลย เก็บมาหนึ่งแป๊บนะ ก็สี่หมดเลยเนี่ยว่ะ มันเอียงทางนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อย คือทุกแมปเลยมั้งเนี่ยฮะที่ผมต้องไปแก้ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยถึงป่านเมื่อกี้แบบไม่ใช่ก็ทำสี่นะแต่ทำไมมันแบบ ติดหวยอีเบอร์คือผมต้องไปแก้ใช่ไหมคืออาจจะ user อาจจะบอกว่าโกงนะแต่ถ้าเล่นแบบผ่านจริงๆก็ต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยใช้แบบนี้ดิต้องใช้อย่างนี้เนี่ยมันอย่างเงี้ยถ้าเร็วเกินมันก็ไม่ใช่อีกแล้วมาทำขนาดนี้ไม่ผ่านนี่ก็ไม่ใช่ละ โอสเนี่ยช้าๆไปนะใช่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยถึงได้อย่างเงี้ยต้องช้าแบบนี้ไออันล่างอ่ะช้าแบบนี้เห็นปะดูดิก็จะขึ้นแล้วก็ลง โอ้โห คือไม่ต้องก็ได้มั้ง ติดหัว ติดไหมไม่ติดไม่ติด ไม่ติดกระโดดดีๆเหอะ ไปเชฟ3เซฟฟูไปแล้วก็ checkpoint ตรงนี้เหมือนอยู่ใกล้ๆเนาะเหมือนอยู่ใกล้ๆเนาะ ไอ้พวกเป็นพวกขับรถอย่างนี้ก็ <laughs> นะ ไม่ได้เลย มีหลายด่านนะแบบนะบอกเลย เฮ้ยเงียบจังตรงนี้ อย่างที่ผมคิดไหมมันอาจจะทำพังไม่ใช่อ่ะ นั่นไง จริงด้วย คือต้องแก้ให้มันเหรอ เจริญ เจริญต้องแก้ให้มันทุกด้านเลย <laughs> ทำดูทำเสียง คือเป็น player แรกมั้งเนี่ยที่ต้องแก้ map ให้เขาเนี่ย <laughs> ใช่ไหม อ่ะ เนี่ย ต้องอย่างนี้เมื่อกี้เห็นเงียบเลยงงมันยาวอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ คือ player แรกวันเนี่ยที่ต้องแก้ map ให้เขา <laughs> เป็น player แรกหรือเปล่า อุ้ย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  อ๋อ อ๋อตรงนี้ไม่พัง <laughs> โอเค ไอ้ตรงเนี้ยมันพังอ่ะต้องแก้ให้เขาอ่ะ โคตรอ่ะ คืออะไร อะ สุดยอดว่ะแมป เฮ้ย อันนี้เล่นได้ โอเค let's go ว้าวว้าว30 day ก็สปานี่อยู่ดีเราก็จะกดทำไมก็ไม่รู้ โอเคอันนี้เล่นได้ <laughs> เดี๋ยวพังอีกเดี๋ยวแมปพังอีก <laughs> ไม่ต้องเลยต้องแก้ให้เขา คือตั้งแต่ไอ้สองแบบเมื่อกี้แมปสามหรือเปล่าช่างเถอะ <laughs> ต้องแก้เขาอ่ะ คือ user มาเล่นก็มาแก้ให้เขาด้วยแล้วกันนะครับผม อ้าวสีเขียวมันไปได้แล้วเหรอ อ้าว คิดว่ามันจะหาย โอ้ อ๋อ อ๋อคิดว่าไปทางนี้ทางนี้กี่บล็อก 4ลองไหม ไม่น่าเสี่ยง <laughs> เล่นดีๆเหอะ <laughs> ไม่น่าเสี่ยงไม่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 เสี่ยง เสี่ยงดีไหมเนี่ย <laughs> มันน่าเสี่ยงมากอะแต่ไม่เอา เล่นดีๆเล่นอย่างเงี้ยผ่านแน่นอน แต่เล่นขี้เกียจเกินก็ไม่ใช่ What โอเลชิต <laughs> โอ้เอาอีกแล้ว <laughs> พี่มึกชนทำไมเล่า ทำไมต้องแถวนี้ไอ้แมปก่อนหน้านี้ที่ผมลงเมื่อวันก่อนใช่ไหมที่แบบเป็นแมปที่เป็นลาวาแล้วหมึกเราเกิดลาวา ไม่กระโดดให้กระโดดแล้วนะแต่ลืมกด W ติดหัวไม่ติดปะ ติดหัวไม่ติดปะ ติดหัวไม่ติดใช่ไหมโอเค ไม่ติดเลยไป เฮ้ยทำเซตเซตเดย์ก็ checkpoint ตรงนี้ checkpoint ไปแล้วก็ มาเรื่อยๆจ้ามา <laughs> มันเรื่อยๆมากโอ้เรื่อยๆมากเลยนายนายจ๋อนายไม่ <laughs> เอชโอ้ โอ้โห ยังไงไปนู่นไม่ใช่ต้องอย่างงี้ เฮ้ย โห โอ้โหเนาะ คุณเธอ โคตรไม่มี checkpoint ข้างบนเลยอ่ะ คือเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ชิต โอ้ my god โหโอ้โห เราต้องไปทางโน้นใช่ไหมใช่ไหม เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยถึงว่ะ แน่นอน ก็วิ่งมา ต้องดูให้รอบคอบครับ ทางนี้ทางตันแน่นอนแต่ตรงนี้ไปได้ โอ้ย ไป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  โอ้โน โอ้โหคิว จะผ่านอยู่แล้วจะผ่านอยู่แล้ว What เรามาผิดทางดีนะตกตรงนั้นอะ นี่ง่ายเลย <laughs> ตกทีง่ายเลย <laughs> ไม่ง่ายแล้ว โอ้ my god เอ้ยเมื่อกี้ผมแค่ยืนตรงข้างหน้า ทำไมอะ What โอ้ยเอ้ยคิมันไอ้นี้แมปสุดท้ายหรือเปล่าถ้าแมปสุดท้ายขอเลย นะฮะ อ้าว เบน <laughs> อีบ้า game mode 2ทุบไม่ได้เดี๋ยวอย่างงี้ดีหน่อยทุบไม่ได้ ไม่รู้นะชอบเล่น game mode 2ถ้าเล่นแบบอย่างเงี้ยแบบ parkour ผมจะเล่น game mode 2ไปเลย let's go ไอ้บ้าทำไมวะอุตส่าห์แบบเล็งอะเล็งว่ามันจะออกมาโอ้ย legit อันนี้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากไม่ง่ายนะครับก็คือปานกลางหน่อยเลยแต่เราเล่นไม่บ้านเองอะนั่นไอ้บ้าทำไมไม่วิ่งวะ นะหาเรื่องละ ไม่เป็นไรเล่นให้รอด มา นี่เล่นดีๆ What the แมว What the แมวเหมียว <laughs> No ไอ้ถ้าแมปนี้แมปยังอย่างขนาดเนี้ยแล้วมันแบบไอ้ the level อ่ะมีนะแมปนี้คนสร้างเดียวคนเดียวกันแต่ the level ก็น่าจะคิดได้เลยว่ามันน่าจะยากกว่านี้นะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยมาเล่นก่อนนะฮะ เฮ้ยโอ้ ดูดีๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วเยี่ยมแล้วสุดท้าย โอ้ my god คุณสร้างคนเดิมคุณเชื่อชื่อเรา โอ้ย Take your my friend อ่ะ play again โอ้ย level command Oh my god โอเค ขอบพระใจครับผมโอ้โหสุดยอดเลยแบบเนี้ย เล่นนานจริง พรุ่งนี้เจอต่อ ถ้าพรุ่งนี้วันที่5 ธันวาคมด้วย โอเค ก็ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะ พรุ่งนี้ผมไปบ้านตาไง ไปไหว้พ่อ พ่อแม่ของแม่อีกทีคือตายายอะครับ โอเค นะฮะ ต้องของบอกของแม่ดิ ตายายของแม่ เออ ปู่ย่าดิของพ่อ โอเค โอเค ก็ ถ้าเปิดอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะครับ See you ทุกท่าน <laughs> คำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าจะดีเหรอ หาเรื่องเล่นอีกหาเรื่องคุยครับไม่ใช่อะไร โอเค ก็ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามมาถึง 3,000 Subscriber นะครับผม ก็บางคนก็ <laughs> คือแบบก็ภูมิใจด้วย <laughs> ภูมิใจมากอะคือแบบ ไอตอนที่ผมแบบตอนที่ผม จะพูดไงเดี๋ยวตอนที่ผมเคยหายไปแบบว่า คือแบบไม่ว่างอะ <laughs> ไม่ว่างทำคลิปแล้วก็พอผมลงคลิปก็ยังมีคนมาดูเงี้ยยังมีคนมาคอมเมนต์เงี้ยก็ขอบคุณครับผม แล้วก็ทุก user ที่เข้ามาตอนนี้ก็ขอบคุณมากถึง 3,000 ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ ก็คุณคือแบบคุณ ใน sub อ่ะใน sub 3,000 เนี้ย โอเคก็มาอีกรอบนึง ชึบน่ารักอ่ะ <laughs> ถุย <laughs> ลาเล่นลาเล่นลาเล่น โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับวู้ฮู้